สวัสดีครับผมก็ไม่อยากพูดเลยนะเว้ยจะพยายามพูดให้มันสั้นที่สุดนะคือผมอะเมื่อกี้จะนอนอยู่แล้วแล้วก็ได้ไปเห็นคลิปของคุณไอซ์ใช่ป่ะเออที่เขาพูดว่าแบบพรรคเขาเนี่ยเป็นพรรคเดียวที่สนับสนุนพลทหารมาโดยตลอดผมฟังแล้วผมแม่งก็รู้สึกแบบฮะ ตื่นอะคือต้องตื่นมาทำคลิปเลยเว้ยเพื่อแบบ มันไม่ใช่อ่ะเออมันไม่ใช่อ่ะ คือสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ยแม่งคือการแถ ผมถึงบอกว่ามันแถ
สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
สวัสดีครับผมก็ไม่อยากพูดเลยนะเว้ยจะพยายามพูดให้มันสั้นที่สุดนะคือผมอะเมื่อกี้จะนอนอยู่แล้วแล้วก็ได้ไปเห็นคลิปของคุณไอซ์ใช่ป่ะเออที่เขาพูดว่าแบบพรรคเขาเนี่ยเป็นพรรคเดียวที่สนับสนุนพลทหารมาโดยตลอดผมฟังแล้วผมแม่งก็รู้สึกแบบฮะ ตื่นอะคือต้องตื่นมาทำคลิปเลยเว้ยเพื่อแบบ มันไม่ใช่อ่ะเออมันไม่ใช่อ่ะ คือสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ยแม่งคือการแถ ผมถึงบอกว่ามันแถเพราะก่อนหน้านี้วาทกรรมคุณการกระทำคุณอะไรหลายๆอย่างของคุณเนี่ย มันไปในทิศทางที่แบบไม่ดีเกี่ยวกับทหารมาโดยตลอดเออลดบทบาททหารนู่นนี่นั่นมาโดยตลอดเพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นอ่ะคุณมีคะแนนเสียงและ power และพลังแล้วก็คงจะแบบเหลิงคิดว่าวันนี้มันจะมาไม่ถึงวันที่ทหารเนี่ยจะกลับมาเป็น เป็นตัวเด่นอีกครั้งอะไรแบบนี้คุณอาจจะคิดไม่ถึงอืมอาจจะแบบคิดไม่ถึงคุณก็เลยสร้างวาทกรรมพวกนั้นขึ้นมาเว้ยแต่พอวันเนี้ยมันมาถึงคุณก็เลยเปลี่ยนวัฒเปลี่ยนไปแถอีกแบบนึง คือถ้าใครไปย้อนดูอ่ะจะรู้เลยเว้ยว่าการกระทำเขาอ่ะตั้งแต่แรกมาแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นและไอ้ที่เขาบอกว่าเนี่ยพลทหารเขาพยายามจะเล่นข่าวว่าแบบเนี่ยมีพลทหารที่ยังโดนกระทืบอยู่นะเสียชีวิตอยู่นี้นั่น ผมจะบอกให้นะเว้ยจากที่ผมเนี่ยเป็นพลทหารโดยการสมัครตัวเองเข้าไปรับใช้นะเออดูหน้าผมนะเออเนี่ยผมมาสมัครตัวเองนะเว้ยเออไม่ได้หนีทหารเหมือนคนบางคนนะเออไม่ได้หนีทหารไม่ได้อะไรแบบนี้เหมือนคนบางคนนะเว้ย ซึ่งผมจะบอกให้ว่า กรมทหารน่ะเขาก็พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองขึ้นมาโดยตลอดผมเป็นเมื่อประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปีที่แล้วรู้ป่ะนายสิบคนไหนเนี่ยที่ตีพลทหารแล้ว แล้วพวกทหารยศใหญ่ๆมาเห็นน่ะเขาจับลงโทษเลยนะเว้ยโอเคมันอาจจะมีหลุดที่แบบไม่เห็นอาจจะมีอยู่แล้วเพราะแหมใครจะไปคุมหมดเหมือนพรรคคุณเนี่ยเหมือนพรรคคุณที่มีข่าวทุกวันเนี้ยว่าแบบเฮ้ยไอสสเขตนั้นค้ายาสสเขตนี้มีปืนมีนู่นนี่นั่นเห็นป่ะพวกคุณยังคุมกันเองแค่เนี้ยไม่หมดเลยเหมือนกันทหารเขาก็เหมือนกันเว้ยถ้าเขาเห็นเขาลงโทษแน่นอนเขาเห็นเขาไม่ปล่อยแน่นอนแล้วบทลงโทษเนี่ยเขาก็พยายามเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแต่คนน่ะไม่ได้แต่คน ธรรมดาไม่ได้ไปติดติดตามหรือสนใจแต่อย่างผมผมเป็นทหารมาก่อนผมเห็นข้างในดีผมก็เห็นว่าเออเขาก็สนใจเรื่องนี้มาโดยตลอดพวกรัฐบาลอะไรเงี้ยเขาก็กำชับมาโดยตลอดว่าแบบเฮ้ยมึงอย่าไปทำให้พลทหารเป็นอะไรเขากำชับกันมาหมดอยู่แล้วเว้ยแล้วทุกวันนี้แม่งจะสบายมากกว่าสิบกว่าปีที่ผมอยู่ขนาดไหนลองไปคิดดูนะเว้ยแล้วทำไมเขาถึงต้องเอาพลทหารไปตัดหญ้านู่นนี่นั่นก็เพราะว่าทหารพลทหารน่ะเขาสบายเขาจะคำนี้ว่าถ้าไม่ตัดหญ้าเนี่ยฝึกสองเดือนเสร็จแทบจะไม่ต้องทำหาอะไรแล้วอ่ะอืมถ้าไม่มีฝึกภาคสนามไม่มีอะไรมึงไม่ต้องทำหาเลยมึงนอนกินเงินเดือนนอนกินอย่างนี้เหรอกินภาษีนี้มันก็ไม่ได้เขาก็เลยต้องเอาไปทำประโยชน์อะไรสักอย่างแหละให้มึงได้ขยับตัวเออไปเช็ดปืนบ้างไปขุดลอกท่อบ้างอ่ะถ้าว่างจัดอ่ะไปซื้อน้ำให้นายเอาผ้าไปซักให้นายหน่อยนึงอะไรแบบนี้เดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีการมานั่งซักมงซักมือหรอกครับเออเพราะว่ามันไม่สะอาดเออเป็นระดับพลทหารเป็นระดับอะไรนะนายร้อยนายพงนายพันเขาไม่ให้พลทหารมาซักมือหรอกโอเคอาจจะมีไปกวาดบ้านกวาดนู่นกวาดนี่แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเออก็มึงว่างมึงก็มาทำให้เขาหน่อยถูกไหมดีกว่าให้มึงมากินภาษีอ่ะอันนี้ถูกป่ะ ผมก็พอผมฟังคุณนะผมก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูดอะมันไม่ใช่เว้ยมันคือการแถเข้าใจป่ะเออแล้วบางทีเนี่ยที่คุณออกไปเดินหาเสียงแล้วพวกลุงลุงป้าป้าเนี่ยเขาไม่ฟังคุณอะเขาไม่ได้โง่นะ เออเขาไม่ได้โง่แล้วเขาไม่ได้ไม่อยากฟังนะแต่คุณเข้าใจคำว่าคนบางคนไม่สามารถทนฟังคนสตอได้อะเข้าใจป่ะ เออบางทีเขาเห็นการกระทำคุณอะยิ่งเป็นผู้ใหญ่ยิ่งเป็นลุงลุงป้าป้าเนี่ยเออผู้ใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะดูการกระทำของคนเว้ยมากกว่าคำพูดอืมการกระทำของพวกคุณมันเป็นยังไงไม่ต้องอะไรนะแค่ search ใน TikTok ว่า อะไรอะผลงานของคุณไอรัชนกผลงานอะไรเงี้ยแม่งไม่ขึ้นเลยแม่งขึ้นแต่แบบเผาศาลาก็ไม่ผิดนะคะมันเป็นการนู่นนี่นั่นเห็นป่ะคือคนเราอ่ะมันดูกันที่การกระทำแล้วยิ่งผู้ใหญ่อ่ะเออยิ่งผู้ใหญ่แบบรุ่นแบบแก่กว่าเราอ่ะเขาจะดูแต่พวกการกระทำมากกว่าคำพูดเว้ยเออเขาเลยไม่สนใจคำพูดคุณเขาเลยแค่อยากจะด่าคุณว่ามึงจะแก้ทำไมนู่นนี่นั่นให้ไปเตือนสติเฉยๆว่าแบบเออกูจะแก้ทำไมทำไมกูต้องเป็นคนแบบนี้ทำไมกูต้องเป็นคนอะไรแบบนี้เขาแค่อยากจะด่าคุณอยากจะเตือนสติให้คุณกลับมาเว้ยแต่เขารู้ว่าทำไม่ได้หรอกเออเขาก็แค่ระบายมันออกไปแต่ถามว่าเขาอะไม่อยากฟังเพราะเขาโง่ไหมไม่นะ เขาแค่ไม่อยากจะมานั่งฟังคนตอเออคนสตอมันเสียเวลาเป็นผมผมก็ไม่ฟังอืมเป็นผมเนี่ยถ้าผมรู้ว่าใครคนนึงโกหกอ่ะผมก็จะถามว่ามึงจะโกหกทำไม เออแล้วถ้าเกิดมันอธิบายมาแบบรู้สึกว่าสตอเนี่ยผมก็เดินหนีแล้วผมไม่อยากจะฟังหรอกไม่มีใครอยากจะฟังทั้งนั้นแหละบนโลกใบนี้อืมแล้วยิ่งพวกคนแก่คนเฒ่าคนแก่ที่เขาเป็นอนุรักษ์นิยมนะเขาไม่มาฟังยิ่งไม่อยากฟังเลยเพราะว่าสิ่งที่คุณทำมาแม่งโคตรจะสวนทางแม่งยิ่งกว่ารถสวนเลนอีกอะแม่งโคตรจะสวนทางการกระทำกับคำพูดดูดิ คนโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองคนนั่งด่าสถาบันคนพิมพ์ด่าสถาบันให้แล้วสถาบันแต่กลับมาบอกว่ารักสถาบัน แม่งโคตรสวนทางว่ะแม่งโคตรสวนเลยอืมเพราะฉะนั้นแม่งก็วัดได้เลยว่า มันไม่แปลกเลยเว้ยที่คุณด้อยค่าทหารแล้ววันนี้คุณกลับมาบอกว่าคุณรักทหารอ่ะแม่งก็คงจะ feel เดียวกันน่ะแล้วใครจะไปเชื่ออืมแล้วใครจะไปเชื่อโอเคแต่ผมก็อยากจะให้คุณได้เป็นนะเป็นเป็นไปอยากเป็นก็เป็นไปแต่ผมไม่รู้นะคนอื่นเขาก็ คงไม่ยอมหรอก